พิงกี้เห็นหนูตัวหนึ่งกำลังพยายามเกาะรั้วอย่างยากลำบาก ท่ามกลางน้ำท่วมที่เชี่ยวกราก เธอไม่รอช้า รีบช่วยมันขึ้นมา แล้วห่อไว้ด้วยผ้าขนหนูเนื้อนุ่ม เมื่อกลับถึงบ้าน พิงกี้อาบน้ำทำความสะอาดโคลนและคราบสกปรกออกจากตัวมันอย่างทะนุถนอม ก่อนจะจัดที่นอนให้อบอุ่นและปลอดภัย หนูตัวน้อยหลับไปแทบจะทันที ราวกับหมดแรง พอตื่นขึ้นมา พิงกี้ก็ให้อาหารเติมพลังให้ร่างกายเล็กๆของมัน กลายเป็นกิจวัตรประจำวันของทั้งสอง ทุกวันพิงกี้จะนวดตัวเล็กๆให้มัน หนูตัวนั้นก็ดูมีความสุขขึ้นเรื่อยๆ ไม่นานความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็แน่นแฟ้น พิงกี้ถึงขั้นชวนหนูน้อยเต้นรำเล่นด้วยกัน หลังจากนั้นเธอก็จะให้อาหาร และหนูก็จะเข้ามาหาเธอเสมอ พร้อมเลียนิ้วของเธอเบาๆ ราวกับขอบคุณ จากหนูตัวเล็กที่เคยถูกทิ้ง พิงกี้ได้มอบชีวิตใหม่ให้มัน และตอนนี้พวกเขาก็กลายเป็นเพื่อนรักที่ไม่มีวันแยกจากกันอีกแล้ว